ทะเลยามเช้า Good morning ทะเลยามเช้า8 โมงแล้วเนี่ย8:30อ่ะ โอ้เป็นหวัดทุกคนเมื่อคืนนอน ขี้มูกไหล ว้าวมะพร้าว มาเลย ว้าว น้ำเย็น
อืม
จะบอกว่า ทำไมมองไม่เห็นเกาะตรงนู้นเลยมันมืดไปหมดเลย มันมืดแบบ มันเหมือนมีหมอกอ่ะ เนี่ยทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ก็ขึ้นซับสูตรอ่ะ
เย็นไหม สบายสุดก็หมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเย็นไหม ได้มีอ่ะ เห็นปลาดาวเลยนะเนี่ย ลูกค้า <laughs> วันนี้นะคะเราอยู่มาเกือบ10 กว่าวันแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่พามาเที่ยวทะเลยามเช้า อากาศดีมากเลยอ่ะ แล้วก็มีอาก็ง่วงนอน เมื่อกี้
ปลาดาว
นักท่องเที่ยวมาเล่นกับน้องมีอาด้วย บอกว่าให้น้องมีอาว่ายน้ำ <laughs> ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่หาดบ้านกูดนะทะเลยามเช้ามีน้องหมาชื่อปลาดาวมาเฝ้ามีอาด้วยเนี่ยน่ารักมาก ปลาดาวปลาดาว
ชอบชอบ ปลาดาวเล่นด้วยเลย
ปลาดาวอะไร มานี่นะ นั่งตรงนี้ ว้าว ว้าวขึ้นมา น้ำใสอ่ะ อย่าดูอย่า
โอ้โห โชว์เลย โชว์เลย <laughs>
ตอนนี้ก็ได้กินมะพร้าวแล้วไปเล่นน้ำทะเลมา <laughs> กินมะพร้าวลูกละ20 บาท หวานหอมเย็นแช่เย็นด้วย มีอาก็เล่นน้ำดู ฝึกลูกให้เล่นน้ำนิดหน่อย เขาก็ยังกลัวอยู่นะทุกคน เราก็อยู่ร้านลุง ขายมะพร้าวนะ แล้วก็ว่างมองทะเลวันนี้ทะเลนิ่ง ยายหิวข้าวเหรอ มันอยากจะลงเลยตัวเปียกเลย ตัวเปียกครึ่งหนึ่ง แม่พาลงทะเล เอาอันไหนลูก เอาอันไหนเลือกมาเลือกมา ดมอันแรก โอเค เอานี้นะ โอเค เดี๋ยวมี่ทำให้ ว้าว ยังมีอาหารเย็น เฮ้ย ไม่ใช่ อาหารเที่ยงมา เอามาเร็ว เอามาขอก่อนมา เร็วเดินมา ขอสองมือดิสองมือไปไหน อ่ะขอหนึ่งสองสามขอสองแขนสองมือสองมือ <laughs> ว่ายัมมี่เหรอ กินดีๆเร็วๆสวัสดียามบ่าย ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเที่ยงนะคะทุกคนก็จะไปกินที่ร้านThe Sea Pine นะคะ ริมทะเลที่หาดบ้านกุดประจวบนะคะทุกคน เดี๋ยวไปกันเลยค่ะมีอาก็มาด้วย เอากระเป๋ามาพร้อมเลย นี่มีอาอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราเอาขนมปังกระเทียมนี้นะทุกคน ได้แล้ว กินบ่อยมากเลยค่ะ ขนมปังกระเทียม กับลาเต้ร้อน ก็มันอร่อยอะเนาะกินไปเหอะเดี๋ยวค่อยลด <laughs> เรานั่งอยู่ศาลาน้อยนั่นแหละทุกคนริมทะเล อยู่ที่ The Sea Pine นะคะ ริมหาดบ้านกูดจังหวัดประจวบค่ะแล้วร้อนไหม โอ้อุ่นๆนะ โอเค ได้กี่ชิ้น อร่อย ได้แล้วข้าวผัดหมู มันถูกมาก50 บาทได้เยอะนะ ขนมปังกระเทียม ฉันก็กินไปแล้ว1ชิ้น แล้วก็กาแฟเนี่ยอาหารเที่ยงของเรานะ กินเบาๆนะทุกคนค่อยๆกิน อย่ากินเยอะเดี๋ยวมันอ้วน เจียส ขนมมันกระเทียมอร่อยมากเลย ว้าว ก็สวยจัง สวยจังเลย อยากกินเหรอ ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วนะตอนแรกเราจะไปร้านกาแฟใช่ปะแต่เราเปลี่ยนแผนนะ ถ้าไปอีกเราก็จะกินอีกแล้วเราก็จะอ้วน เราก็เลยเปลี่ยนแผนว่าจะขับรถเล่นที่บางสะพาน แถวบางสะพานมีหาดแม่ลำพึงเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน ตอนนี้เบียร์ก็ รู้สึกเหนื่อยกับการนั่งรอแม่ป้อนขนม <laughs> หลับไปแล้ว เดี๋ยวก็ปลูกมะพร้าวขายนะทุกคนอาชีพปลูกมะพร้าวขายนี่รวยนะทุกคนจะบอกให้ ทุกจนทุกจน เราเจอแมว คนชื่อแมวคาเฟ่หรือเปล่า ไปจอดรถซิเราจะเข้าไปกินน้ำ ทุกคนเราเดินมาที่นี่นะ เราเดินมาที่นี่เราก็มาเจอที่นี่จะบอกว่าเราขับรถเข้ามาหลงเข้ามาทุกคนแล้วเราก็มาเจอคาเฟ่แมว ชื่อว่าแมวเลคาเฟ่นะคะที่นี่ก็สามารถ ชมพระอาทิตย์ sunset มี coffee มี B&C Cat Lover นะคะบางสะพานนะคะทุกคน บรรยากาศดีน่ารักมากๆเลยทุกคนจอดรถตรงนั้นไปสั่งออเดอร์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาเดินชมบรรยากาศตรงนี้ได้เลยค่ะดูสิ ว้าว ไหนให้เมีย ไหนเมีย ว้าวไหมวะลูกว้าวสวยเย้ย โอ้ยเราจะยึดที่นี่เป็นที่ทำการ ของเรานะคะทุกคน นี่เราจะยึดที่นี่นะคะ
สวยกว่าตามพวกไล่
ว้าวที่ตามมองไล่ก็สวยที่นี่ก็สวยและสวยคนละแบบนะเอ๊ะไอ้น้ำฝนน่ะทุกคน ฝนมันตกใส่โอ้ยฝนตกแดดออก มีอะไรเปรี้ยวๆหวานๆมะปี๊ดคือส้มจี๊ด เอาเนี่ยค่ะมะปี๊ดบ๊วยน้ำผึ้งโซดาเนี่ย สลัดผักก็มี ได้แล้วทุกคนน้ำมะปี๊ดโซดาน้ำผึ้งโซดา ฝนตกจ้าทุกคน เนี่ยกลัวฝนตกไหม
มันเฝ้าเลยอ่ะ
วิวทะเลหลังฝนตกทุกคนว้าว ฝนเพิ่งตกเลย แต่ตกนิดเดียวนะ หนีฝุ่นมาหนีฝุ่นกรุงเทพมา <laughs> มารับลมที่นี่โอกาสดีมากเลยนะคะ วันนี้คงไม่เห็นพระอาทิตย์มั้งนี่ทุกคนอยากจะบอกให้ทุกคนมานะบางสะพานใกล้นิดเดียว จะบอกว่าตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นคาเฟ่แมวเลนะคะ อยู่อำเภอบางสะพานหมู่บ้านอ่าวยางค่ะ ตรงนี้คืออ่าวยางนะทุกคนนะแล้วก็มันเป็นถนนตันนะ ตรงเรือนั้นนะเป็นเรือประมงของชาวบ้านนะคะ อาหารทะเลถูกมากเลยนะ แล้วก็ตรงหน้าหาดไม่สามารถเดินหรือเล่นน้ำทะเลได้นะคะ มันเป็นโคลนแล้วก็เป็นแนว หอย บาดได้เลือดเลยจ้ะไม่นิยมทานนะคะ หอยอันนี้นะคะ คุณลุงเขาบอกไว้ คุณลุงเขาเคยเก็บตรงนี้นะคะ เจ้าของคาเฟ่เคยเก็บอันนี้เกลี้ยงไปเลยนะไม่มี1 ปีผ่านไป นางก็โผล่มาอีกค่ะหินเนี่ย โผล่มาทุกปีลุงบอกว่าไม่เก็บแล้ว ก็เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนชมมาให้ดูว่าวิวสวยๆ แบบที่ไม่ค่อยมีคนมา ก็มาได้นะทุกคนบรรยากาศดีเลยทีเดียววันนี้ฝนตกเราก็เลยจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์นะคะแล้วก็จะขอตัวกลับแล้วน้องมีอางองแงแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะไหนดูมีอานะ มีอางองแงเดี๋ยวเราจะกลับที่พักแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย หอยสัง ใหญ่มากเลย โอ้โหทำอะไรคะเนี่ย
ปลาปลาปลาแก้วตายละ
เพื่อนซ้ายแล้วลูกต้องอาบน้ำ2 รอบเลย
แก้แล้ว
นี่อยู่ไหนเนี่ยลูก
มาแล้วพี่เลี้ยงน้อย
เอ้ยเมียอยู่ไหน อยู่วัด สวัสดีทุกคนสวัสดีอีกแล้ววันนี้พาน้องเมียมาวัด มาวัด น้องเมียอยู่วัด บ่อทองหลางนี่ทุกคน วันนี้ฝนตก พาทุกคนมาชมบรรยากาศหลังฝนตก ฝนตกที่บางสะพานแต่ที่วัดไม่เห็นตกเลยแต่อากาศดีมาก เอา บรรยากาศดีมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูวัดเด้อ วัดบ่อทองหลางนะ บรรยากาศดีวิวดี ทุกคนเราว่าเราจะกลับแล้วแหละเรา จะหาอะไรกินแถวหาด ดีกว่า หากินแถวหาด บ้านกูด ไปทุกคนกลับบ้านกัน เดินทางกลับแล้วค่ะทุกคน พามีอาแวะมาดูวิวนะคะ ที่บางสะพานฝนตกนะแต่ว่าที่เนี่ยฝนไม่ตกที่เนี้ยลมมันก็เย็นเย็นมีอาก็สั่นกลัวเขาไม่สบายเนี่ยยังสั่นอยู่เลยวะ ไม่กลัวหรอก หนาวเหรอ เมื่อเช้าก็เล่นน้ำทะเล แล้วตะลอนทั้งวันเลยวันนี้อะ หอมไหมขี้หมา ไปดมขี้หมามาหอม คือ